นิทานชาดกเรื่อง เศรษฐีผู้เนรคุณ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเศรษฐีคนหนึ่งชื่อ อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ได้เป็นสหายกับเศรษฐีต่างถิ่น ผู้ซึ่งไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อน วันหนึ่ง ท่านเศรษฐีต่างถิ่นได้บรรทุกสินค้ามาขายที่เมืองสาวัตถีด้วยเกวียนสินค้าห้าร้อยเล่ม พร้อมฝากข้อความมาบอกอนาถบิณฑิกะเศรษฐี โดยเนื้อความมีอยู่ว่า ให้ท่านเศรษฐีอนาถบิณฑิกะช่วยหาที่พักและเสบียงแก่คนงาน อนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้ไต่ถามทุกสุขของเพื่อนเศรษฐีต่างถิ่น และได้ให้เพื่อนรับแลกเปลี่ยนสินค้าทั้งหมด จากนั้นท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็สั่งให้คนงานจัดหาที่อยู่ต้อนรับเป็นอย่างดี และเมื่อคนงานเดินทางกลับไป ก็แจ้งเนื้อความนั้นแก่เจ้านายตน ต่อมาอนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้ส่งเกวียนบรรทุกสินค้าห้าร้อยเล่ม พร้อมสิ่งของมากมายให้คนงานนำไปเยี่ยมเพื่อนเศรษฐีต่างถิ่นบ้าง เพื่อนท่านรับเครื่องบรรณาการไว้ แต่บอกว่าไม่รู้จักท่านเศรษฐีอนาถบิณฑิกะ จึงไม่จัดที่พัก ไม่รับแลกเปลี่ยนสินค้ากับคนงานของเขา คนงานเหล่านั้นได้ขายสินค้ากันเอง แล้วกลับคืนเมืองสาวัตถี และเล่าเรื่องทั้งหมดให้ท่านเศรษฐีอนาถบิณฑิกะฟัง ต่อมาเศรษฐีต่างถิ่นก็ได้เอาสินค้ามาขายที่เมืองสาวัตถีซ้ำอีก นำของบรรณาการมาให้อนาถบิณฑิกะเศรษฐีด้วย เหล่าคนงานของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเห็นพวกนั้นจึงขอต้อนรับเอง โดยให้เอาเกวียนไปจอดไว้นอกเมือง พอตกดึกก็พาพวกโจรมาปล้นพวกคนงานของเศรษฐีต่างถิ่น เมื่อถูกโจรปล้นต่างก็กลัวตายจึงหนีกลับไปสู่เมืองของตน หัวหน้าคนงานของท่านเศรษฐีต่างถิ่นหนีตายกลับมาและเล่าให้ท่านเศรษฐีฟัง ท่านจึงนำความไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสว่า ใครไม่รู้จักบุญคุณที่เขาทำให้แต่ก่อน ผู้นั้นเมื่อมีกิจการเกิดขึ้นภายหลัง ย่อมไม่ได้รับการช่วยเหลือ นิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บุญคุณต้องทดแทน จงอย่าลืมคุณคน พุทธศาสนาสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรู้คุณและตอบแทนคุณ เป็นคุณธรรมพื้นฐานของคนดี